สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพบกับช่องปู่ย่าหลานกับน้อง
ออลี
วันนี้เราพาน้องอลีมาเที่ยวที่เซ็นทรัลนะครับ มาทำกิจกรรม Dragon Wizard นะครับ ก็เข้าฟรีนะครับสำหรับทุกท่านนะครับ เพียงแค่มีบัตร The One Card และแอป The One Card นะครับสำหรับเด็กๆนะครับที่อยากจะเล่นนะครับ ก็หนึ่ง One Card ต่อหนึ่งสิทธิ์นะครับ เล่นได้แค่สิทธิ์เดียวนะครับ ถ้าอยากจะเล่นต่อก็คือใช้ The One Card ใหม่นะครับ ของเบอร์อื่น หรือจะซื้อบัตรค่าเข้า เก้าสิบ บาทก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูนะครับว่ากิจกรรมเขามีอะไรกันบ้าง ไปกันเลย งาน Dragon Wizard จัดที่เซ็นทรัลศาลายานะครับ จะมีถึงวันที่ สิบ ตุลาคมนี้เท่านั้นนะครับ อ่าส่งบัตร
อันนี้ก่อนนะคะแต่งตัวก่อนนะ ใส่แมสให้พี่หน่อยค่ะ
นี่
ใส่แมสให้เรียบร้อยนะคะ
อันนี้เขาจะจับเด็กเราแต่งตัวนะครับ
เดี๋ยวส่งบ้านก่อนนะอ่า
อ่าเขามีแจกถุงผ้าด้วยนะครับ อันนี้ให้ฟรีหรือเปล่าครับ
ไม่ฟรีค่ะ
อ๋อให้ยืม
อันนี้ให้ยืมทำกิจกรรมนะคะ
นึกว่าให้นึกว่าให้ฟรี
อันนี้เอาไว้ใส่ไข่มังกรนะคะ
ไว้ อ๋อไว้ใส่คำกร
เราจะมีไข่มังกรด้านในให้น้องพาค่ะ
อ่า
เหลือง
กริฟฟินดอร์ <laughs>
อ่าสีเหลืองนะคะ แล้วก็
มีไม้คทาด้วยนะครับ
ไม้คทาอันนี้เอาไว้ใช้เวลาเจอพ่อมดแม่มดที่มังกรนะคะ
อ่า
ให้เราพูดว่าให้เรากดตรงนี้ เราพูดว่า stop พี่เขาจะหยุดนะคะ ต้องพูดดังๆนะ ถ้าไม่ดังพี่เขาไม่หยุดนะโอเคไหมอ่า
ไหนลองซ้อมสิลูก กดแล้ว stop
Stop.
โอเค แล้วก็ลูก
ยังไม่หมดค่ะ ยังไม่หมด อันนี้สำคัญมาก ทุกครั้งที่เราจะเดินเราต้องทอยลูกเต๋าก่อนนะคะ ทอยได้เท่าไหร่ เดินเท่านั้นนะ ห้ามเดินเกินและห้ามถอยหลังนะคะ ยกเว้นว่าจะมีป้ายที่เท้าบอกว่าถอยหลังสองก้าว หรือ ป้ายอะไรก็แล้วแต่ที่ให้เราทำภารกิจนะคะ แล้ว ข้างในจะมีทางแยกน้องต้องเป็นคนเลือกทางแยกเอง เพื่อจะไปหาไข่ให้เจอ ได้ไข่ไม่ได้ไข่ไม่เป็นไรนะคะ มีของรางวัลหมด ถ้าเจอไข่เก็บใส่กระเป๋านี้ โอเคไหมคะ โอเค นี่ค่ะ ไปเลย
ไปกันเลยค่ะ ลุยเลยค่ะ
สตาร์ทตรงนี้เลยค่ะ สตาร์ทจุดตรงนี้นะคะไปเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ ได้สอง
ค่ะ
สองค่ะ
สองเดินสองเก้าเลยค่ะ
อ่ะเดินไปสองเก้าค่ะลูก อ่ะ
สองโอเคไปค่ะ
อ่ะถอยต่อค่ะลูก
อ่าได้หก
อ่าได้หกค่ะ
เราเลือกทางดีๆนะ เราเลือกทางเราจะไปทางไหน
อ่ะเลือกเอานะลูก
อย่าลืมว่าเราต้องไปเก็บไข่มังกรด้วยนะ
อ๋อเอาเลยลูกเดิน
ฟ้าสองสาม
เอาลนลน อ่ะถอยลูก
สอง
สอง กดคำสาป เราต้องไปต่อสู้กับพ่อมดใจร้าย
ที่ลานประลองใช่ไหมถือลูกเต๋าแล้วเดินไปหาพี่เขาเลย
ลานประลอง ไปเลย ออลินต้องบอก stop นะลูก
อย่าลืม stop นะ เดี๋ยวโดนพี่เขาไล่
อย่าลืมนะลูก อ่า
ไข่มังกรเร็ว
หยิบไข่ลูก หยิบไข่หยิบไข่นะคะ
ใส่หมดเลยนะ
อ่าไปต่อ อ่าทอยเสา อ่า ทางไหนอีกลูก อ่ะไป เดิน ไป
Stop.
อ่ะลูกเดินไปนั่นอยู่ลูก
อ่าเดินห้าเก้าครับ
ไปห้าเก้าลูกไป ไปห้าเก้าไปหาแม่มดหน่อยเดินไป เออ โอเค ไปต่อ มา stop มังกรก่อน stop เออไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว stop สิเรา stop ก่อน stop เออ
ไปกันเร็วเปิดไฟก่อนเร็ว
เปิดไฟ stop เลยแล้ว
เปิดไฟก่อน
โหยหาความรักความเมตตา
เปิดไฟ stop แล้ว stop แล้ว
เร็ว
อ้าวไปไม่ถูกเลยทีเดียว
stop ก่อน
แม่มดงงเลย แล้ว stop กันเร็ว
อ่ะเร็วเร็วเร็ว stop ก่อนเร็ว stop ก่อนเร็วเร็ว
ไอ้ย่าเสกคาถาให้หลานเร็ว
ตกใจ เออ ไป ไปไม่เป็นเลย เอาไข่ให้แม่มดลูก
สวัสดีค่ะ น้องได้ไข่มากี่ใบ ไม่ ต่อไป มีของอุปกรณ์หมวกคุณด้วยนะ
อุปกรณ์ลูกไปหมวกคืนนี่คืน เออ
โอ้ยได้ลูกโป่งด้วย
อย่าลืมกระเป๋าด้วย ค่ะ
เป็นไงเรียนสนุกไหม
สนุกค่ะ
ครับก็สนุกสนานกันไปนะครับ กับ มา Dragon Wizard นะครับ กิจกรรมที่เด็กๆชอบมากนะครับ สนุกสนานนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็พบกันเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมกันจนจบนะครับ อย่าลืมนะครับ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ช่องปู่ย่าหลานจ้า
สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ขอบคุณนะครับ เฮ้ยมังกรกินหัวแล้ว
เออ อ่ะก็คนเหมือนกันเห็นไหมกลัวทำไมเออ
กดกดปุ่ม stop ลูก กดปุ่ม stop มังกรไม่กดปุ่ม stop ตัวเองนะ